ดาราให้ลาภ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยยังเงียบไม่ได้งานการที่เขาเฮ
ดาราให้ลาภวันนี้
ครับ
ผมจะมาขอเลข2หลักนะครับจากซูเปอร์สตาร์ที่รายการเรานะครับรอคอยพี่เบิร์ดครับถามหน่อยพี่เบิร์ดตอนนี้พี่เบิร์ดกำลังจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
คอนเสิร์ต Encore Plus Too Much So Much Very Much วันนี้เท่าไหร่ครับ
Very much วันเสาร์ที่ 20 และวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมนี้ครับคือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเอาใจล้วนๆไม่ต้องใส่เส้นไม่ต้องใส่ถั่วงอกไม่ต้องปรุงมาแล้วเดี๋ยวพี่ปรุงเอง
ฮะและก็อีกหนึ่งอย่างที่รายการเราดีใจมากเพราะว่า
ครับ ดีใจตลอดเลยนะเนี่ยนะ
ดีใจมากที่ได้สัมภาษณ์พี่เบิร์ดผมก็ดีใจมากแล้วมีคนบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยชอบดูรายการ
ครับ
Hey Station ด้วย
คือดูทุกวันเลยครับ
ครับ
ดูมันแย่งพูดกันครับสนุกมากครับมีคุณพ่อมีคุณแม่ดูน่ารักอบอุ่นครอบครัวนะ
ครับ
ชอบอีกช่วงนึงคือชอบที่ช่วงแจกอ่ะ
ฮะ
เราพยายามบอกว่าเราแจกจริงๆเราแจกจริงๆให้ตะโกนบอกแจกจริงๆ
แจกจริงแจกจริง แจกจริง
จินเจียเย็บเป้าดีครับ
จริงๆจะเป้า
และอีกอันก็คืออิ่มจังตังอยู่ครบ
ครับ
น่ากินมากๆ
น่าทานมาก ช่วงนี้ดาราให้ลาภเดี๋ยววันนี้เนี่ยคนทางบ้านจะมาขอเลขจากพี่เบิร์ดเพราะฉะนั้นคนทางบ้านทายเข้ามานะครับว่าเลข2หลักที่พี่เบิร์ดธงชัยจะให้ในวันนี้คือเลขอะไรเดี๋ยววันนี้ใครตอบถูกรับไปเลยทุนทำกินแบบพิเศษครับ
เท่าไหร่ แล้วว่ากัน
โอ้ยพี่เบิร์ดธงชัยนะครับวันนี้มาให้ลาภกับเราครับขอบคุณมากๆเลย
ครับ แสดงว่าพี่เบิร์ดนั้นชมเราอยู่แน่ๆ
ถูกต้องเลยฮะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเลข2หลักที่พี่เบิร์ดให้มานั้นเราจำกัดวงแคบ
แน่นอนวันนี้เรามีเลขให้ครับ
เนี่ย11 ถึง 20 เลยฮะ
ครับผม
สายแรกคุณแอนครับ
คุณแอนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณแอนคิดว่าคุณธงชัยเนี่ยจะให้เลขไหนมาฮะ
ครับผมเป็นเลขโปรดพี่เบิร์ดเลยด้วยนะ
อืมให้ใบหน่อยเหรอ
ใบให้ เป็นเลขคู่แล้วกันใจดีเลยวันนี้
เดี๋ยวนะ ลักษณะคุณแอนยังไงช่วยขากเสลดก่อนดีกว่าเพราะเสียงทู่มาก
เขาคิด คิดอยู่
20ค่ะ
20นะฮะ
20ครับ
ค่ะ
คุณแอนไปไหนก็ไปเลยนะฮะไม่ถูกแล้วฮะ
ผิดนะครับคุณแอนขออภัยด้วยนะฮะยังไม่ถูก
คุณแอน ไม่เอาไหนแล้วไม่ได้เรื่องที่สุดแล้วฮะ
มันไม่ใช่ผิดขนาดนั้นคุณพ่อ
โอ้โหผมว่าคุณแอน
อันนี้มันเดาอะ
ชีวิตลำบากอะฮะ
นะฮะต่อไปครับแหมอันนี้อักษรไม่พยัญชนะ
คุณแนนฮะ
ตัวสะกดใกล้เคียงกันเลย
หยุดชื่อสระแอนสักทีคุณแนน
แนนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนน
คนแรกคุณแอนคนที่สองคุณแนน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้าคนที่สามชื่อแจนผมจะลื้อกล้องทุกตัวเลย ด้วยความโมโหแนน
อาจจะเป็นพี่น้องกันแนนครับเมื่อกี้ผมใบ้ไปแล้วนะว่าเป็นเลขคู่หมายเลขไหนดีครับเป็นเลขนำโชคของพี่เบิร์ดธงชัยครับ
ค่ะ
ถ้าแนนตอบ19แนนจะถูกตบเลยนะฮะ
ใจเย็นเพราะแหมกลับจากอิตาลีที่ใจร้อนเหลือเกิน
คืออ้วนแล้วโมโห
12ค่ะพี่
12 นะฮะ
12 โอ้โห
และ
12ค่ะ
12นั้น
12นี่พ่อ
โอ้ ผมบอกได้เลยว่าคุณแนนลำบากแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะคุณแนนได้ทุนทำกิน
โอ้ ยดีใจ
จะเป็นญาติเขาได้ไง
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ดูเฉลยจากพี่เบิร์ตก่อนเลยฮะ
ครับ
และเลขเด็ด2หลักของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตก็คือ
1 2
12ยินดีด้วยนะฮะกับคนที่ตอบถูกนะครับรับทุนทำกินมาเลยครับ
เอ๊
พี่เบิร์ด
ครับ
ทำไมต้องเป็น12ครับ
<coughs> ก็เห็นเขาบอกว่าช่วง12ช่วงนี้เป็นเลขพระราหูจะได้ให้ลาภกับทุกๆคนครับ
ครับ พี่เบิร์ดก็เลยให้ลาภกับพวกเรา
ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราให้พี่เบิร์ดเชิญชวนหน่อยชาว Hey Station ไปดูคอนเสิร์ต Encore Plus Too Much So Much Very Much หน่อยครับพี่
Too much so much very much ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามัน too much มันเยอะมันมากมาย แล้ว plus เข้าไปอีกมันก็คือบวกเข้าไปอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวเลยครับ ไปสนุกกันให้เต็มที่ 20 21 สิงหาคม แล้วเจอกัน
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 แล้วเจอกันร้อยๆแล้ว
แล้วเจอกันนะทำไปนะ ครับพี่เบิร์ดครับ